ได้ไหม
เข้าเรื่องเลย
เธอ
โยเกิร์ตเออ
กับกะทิกระทิงยังไงเนี่ย
อ่ากระทิงยังไงคะ
อันนี้เธอเข้ายังเออ
เออแฟนๆเขาอยากรู้
เออ
ตั้งกล้องจริงจังมาก
ตั้งกล้องแล้ว
เรื่องแบบนี้เขาคุยต่อหน้ากล้องได้เหรอคะ
เอา
ได้ค่ะได้ค่ะ
เรื่องแบบนี้มันไม่ต้องคุยกันสองคนเหรอคะ
สองคนกับใคร สองคนกับใคร
ฮะ อะไรถามอะไรอยู่ถามอะไรคะ
เออมันมันยังไงกันดิทำไม
มันยังไงคะกับกระทิง
ทำไมมันมาออกลูกนี้ได้คุณแม่
เออ กระแสมาทางนี้
จักรวาลเขาหมุนมาค่ะ
อันนี้พี่โยเอาจริงๆมันเรื่องจริงป้า คุยกันอยู่ไหมคะ เออ
เออ
ตรงไปเลย
เออ
เป็นพี่เป็นน้องกันค่ะ
โอ
พี่เป็นน้อง
้
ไปสนิทชิดเชื้อกันตอนไหนคะอยู่
กัน ก็รู้จักกันมาสักพักแล้วแต่ว่าหลังๆหลังๆเหมือนจะสนิทกันมากขึ้น
อะไรที่ทำให้สนิทกันมากขึ้นอยู่
ไม่รู้ก็บอกแล้วไงจักรวาลเขาหมุนมา
โอ้เขาหมุนมาแบบไหนอยากรู้
ไหนเออ
ก็หมุนมาแบบที่เห็น
โอ้โห
แสดงว่ามีลุ้นไหมมีลุ้นไหม
เออ
ก็เมื่อก่อน
อันนี้อยู่ในวัดนะ
เออ
อยู่ในวัดนะ
อุ้ย จริงด้วยพี่โย
อยู่ในวัดนะแล้ววัดศักดิ์สิทธิ์
พี่โย
อยู่ในวัดนะและศักดิ์สิทธิ์ด้วยเอาสิ
ยังไง เกี่ยววัดเออ
ไม่ได้ไม่ได้ขู่อะไรไม่ได้ขู่อะไร
ไม่ได้ขู่อะไรนี่
ตามโบทเลยนะ
ก็เมื่อก่อนยาย่าณเดชน์เขายังเป็นแค่คู่จิ้นกันเลย
แล้วว่า
อ่า เราก็
ก็เราไม่รู้เราไม่รู้
ตอนนี้ตอนนี้เราจิ้นระดับไหน
แค่พูดลอยๆว่าเมื่อก่อนยาย่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเป็นพี่เป็นน้องกัน <laughs> พอแล้วค่ะอยู่ในวัดค่ะพอแล้วค่ะ
แล้วนี่ เอ อ พี่โย พี่โยรู้ไหมกระทิงคิวเขายาวมาก
เออใช่มีคนต่อแถวเยอะมาก
แล้วพี่แล้วพี่โยเดินมารัดคิวได้
ปาด
นะ
ยังไง
เลยอะปาดเลยอะ
เธอหัวแถวไหมเอางี้กว่าอยู่หัวแถวไหมหัวแถวไหมดีกว่า
อ่า อ่า เออ
ถามเราไม่ได้ไปถามกระทิงดีกว่า
โอ้ ถามทิงทิงไม่ตอบทีมเดินหนี
เออ
ก็เราบอกแล้วว่าเรื่องแบบนี้มันคุยต่อหน้ากล้องมันเอออาจจะไม่ได้เนาะอาจจะต้องไม่คุยกันสองคนเนาะ
แต่แต่ที่แต่ที่นี่เป๊กไหมเป๊กไหมพี่โอ
สวยมาก อยากสวย
อะไรนะคะ
เป๊กไหม เป๊กไหม
ใครไม่สเปคค่ะพูด
เออคิวตรงนี้ก็
ทางนี้ทางนี้ก็
คิวกระทิงหมดเลย
เออ
เกี่ยวกระทิง
ใครไม่สเปคค่ะพูดมา
เออ
เราเราถูกใจเขาตรงไหนที่มากที่สุด
ถูกใจเขาตรงไหนล่ะคะ
ในวัดในวัด
อ่ะ
ย้ำนะต้องย้ำเพราะทีย้ำนิดนึง
ได้
แพ้เสียงในหัว
ตอบได้
ตอบได้
อะไรนะคะ
เจอเล่นเจอเล่นเจอเล่น
ช่วงนี้เขาก็ฮิตเทรนด์หมาเด็กเนาะ
เออ
หมาเด็กมันก็ทำให้แบบกระชุ่มกระชวยนะ
โจจู
โอ้
ใครไม่เคยมีหมาเด็กก็อาจจะยังไม่รู้เนาะว่ามันกระชุ่มกระชวยใจยังไง
โอ้
อ่ะใกล้วาเลนไทน์นะ
ก็ต้องลองดูต้องลอง
แล้ว
เดี๋ยววาเลนไทน์
ดู
วาเลนไทน์จะมีอะไร
จะเห็นอะไร
วาเลนไทน์เออ
ไหมเนี่ย
วาเลนไทน์เนี่ย
วาเลนไทน์อ่ะ
วันในทางนี้ไม่เหงาหรอมะ
อ่าวาเลนไทน์ยังไม่เหงาแล้ว
กลัวอยู่กลัวเหงา
เอา ไม่ได้
กลัวอยู่กลัวกลัวเหงาอยู่กลัวก็ก็กลัวเหงาอยู่ค่ะ
เออ เออ
สรุปเป็นคู่จิ้นเนาะ
ทีมนะ
อ่าเป็นเป็นพี่เป็นน้องกัน
ไปก่อน
โอเค
ค่ะ
เป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อน
ขออนุญาตนะคะว่าหลังอ่าสมรบกวนสัมภาษณ์ที่ไม่ใช่วัดเนาะ
อ๋อ เกรงเหรอ
เก่งเหรอ
เกรงเหรอคะ
ทำตัวไม่ค่อยถูกเลยพอมาถึงพี่แขนก็พาแบบพาจะจับสาบานนะพี่แข
เออ
พี่แขนพาจะจับสาบานในวัดอ่ะ
อ่ะแล้วสุดท้ายเป็นพี่เป็นน้องพาไปวันที่สิบสี่ได้ไหมคะ
มาจัดการเลยค่ะ โอ๊ย
อะไรนะคะ
เป็นพี่เป็นน้องจะไปด้วยกันที่สิบสี่ได้ไหม
เราดู เราดู
มีเพื่อนรอแฉอยู่นะรู้ยัง
ก็มาถึงอ่ะมาถึงเขาพยายามจะจับให้จับจับสาบานในวัดอ่
รัศมีแฉ สาบาน
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
เออ
คนอื่นรออยู่ขอบคุณค่ะ
อ่ะเราวันที่สิบสี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
รับชมภาพแนวที่สิบสี่
รอชมผลงาน
แล้วอยากรู้ว่าหมาเด็กนี่พันธุ์อะไรเอ่ย
เออ
โกลเด้นไหมโกลเด้นไหมตัวใหญ่
เออตัวเออ
อันนี้ หมาเด็กอะไร
ก็ชอบโกลเด้นอยู่นะ
โอ้
แล้วอันนี้โกลเด้นไหมล่ะ
ก็
พี่แขช่วยด้วย
โกลเด้นเล่นฟุตเอ้ยโกลเด้นเล่นบาสได้ไหม
โอ้
ได้ได้ได้
แขเราแพ้แล้ว
แพ้แพ้เลย
เราแพ้แล้ว
จากหัวแถวอยู่ท้ายแถวอะ
โอเคค่ะ
ไม่ไม่อยากให้พี่โอ
เราแพ้แล้ว
ค่ะ
อ๋อ